งั้นจริงๆแล้ว เมื่อก่อน คนเรียนกรรมฐาน มีไม่มากนะแต่คนนั่งสมาธิมีมาก เวลาเราภาวนาจริงจังนะ เข้าไปหาครูบาอาจารย์ท่านจะสอน ธรรมะ ที่เหมาะกับเรา ธรรมะที่เหมาะกับเราเนี่ย แต่ละคนมีไม่มาก และทำกัน เป็นปีๆทำกันหลายปี กว่าจะเข้าใจสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน จะไม่เหมือนการเรียน ภาคปริยัตินะ ภาคปริยัติก็จะเรียนให้มาก ยิ่งรู้ทั่วถึงพระไตรปิฎกได้ดีมากเลย มีประโยชน์ไม่มีนะในการ จะรักษาสืบทอดศาสนา เป็นประโยชน์ กับคนจำนวนมาก ส่วนภาคปฏิบัตินั้นเป็นประโยชน์ กับตัวเรา มุ่งไปที่ตัวเองก่อน พอตัวเองภาวนารู้เรื่องก็ ค่อยทำประโยชน์ให้ผู้อื่นต่อไป งั้นคนที่เขาเรียนปริยัตินะก็มีประโยชน์ รักษาหลักธรรมที่มาตรฐานเอาไว้ พวกเรานักปฏิบัตินะ เราเรียนธรรมะเฉพาะส่วนที่เราจะใช้ งั้นสมัยโบราณมานะ พระที่มาบวชก็เลยมีสองกลุ่ม มีพระคันธธุระ เรียนตำรา กับพระวิปัสสนาธุระ เรียน รูปนามกายใจของตัวเอง พระคันธธุระเรียนแล้วแตกฉานรู้เยอะแยะ พระวิปัสสนาธุระเรียนนิดเดียว ทำไงจะไม่ทุกข์ ตอบโจทย์นิดเดียว ทำไงเราจะฝึกจิตของเรา จนมันไม่ทุกข์ได้ ปริยัติสำคัญนะ เวลา มีใครเขาสอนอะไร นอกลู่นอกทางนะ ทางปริยัติเขาจะรู้ทันทีเลยนี่ไม่ถูกอ่ะ แต่นักปฏิบัติเห็นใครเขาภาวนาไม่ถูกเฉยๆ